WBC การันตีศึกแหลมแบมมันแน่ ความเคลื่อนไหวศึกแหลมแบม ได้มีการชั่งน้ำหนักก่อนการชกจริง สิบสี่ วัน โดยทั้งคู่ผ่านเกณฑ์สบายๆ ตามกฎของสภามวยโลก WBC ที่กำหนดให้เกินพิกัดได้ไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเสี่ยหุยเผยว่า เจ้าแหลมชั่งได้ ห้าสิบสี่จุดสาม กิโลกรัม ต่ำกว่าพิกัดที่กำหนด ศูนย์จุดห้า กิโลกรัม ผ่านได้แบบสบายๆ และมีอาการสดชื่นไม่มีอาการโหยหรือลา จากการควบคุมน้ำหนักแต่อย่างใด สภาพร่างกายฟิตเปรีย พร้อมชก ส่วนทางเจสซี่แบมโรดริเกซ แชมป์โลกไร้พ่ายเจ้าถิ่น ชั่งที่สหรัฐอเมริกา ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบจุดสอง ปอนด์ หรือราวๆ ห้าสิบสี่จุดสี่ กิโลกรัม ผ่านพิกัดที่กำหนดสบายๆเช่นกัน ซึ่งทางสภามวยโลก WBC ได้ประกาศรับรองอย่างเป็นทางการแล้ว ว่าทั้งคู่ผ่านการชั่ง สิบสี่ วันก่อนการชก ตามกฎของ WBC แถมมีสภาพร่างกายฟิตสมบูรณ์ทั้งคู่ แสดงว่ามีการเตรียมตัวฟิตซ้อมดีเยี่ยม ทำให้มั่นใจว่ามวยคู่นี้ต้องชกกันสนุกดุเดือด สมกับที่แฟนมวยทั่วโลกรอคอยอย่างแน่นอนนั่นเอง